สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้องอีกนะคะ วันนี้พี่น้องมีผลิตภัณฑ์ของ Tellme มาอัปเดตนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็น Tellme Pearl Essence Active Cream Plus นะคะ เป็นครีมดูแลผิวสูตรเข้มข้นนะคะ จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ ลดริ้วรอย ชะลอการเสื่อมสภาพของผิวนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ เติมความชุ่มชื่นและให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดจาก ไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ไฮโดรไลซ์ เพิร์ล สารสกัดจากไข่มุกดำนะคะ โซเดียมไฮยาลูโรเนต และวิตามิน บี สาม นะคะ ใช้เป็นประจำเช้าและก่อนนอนนะคะ หลังทำความสะอาดผิวและสมานผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต้มครีม ห้า จุดนะคะ ลูบไล้เบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะ ในราคา ห้าพัน บาทนะคะ สนใจเชิญที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Tellme นะคะ และวันนี้พี่น้องก็หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ